ทุกคนใครที่ถามเข้ามานะคะว่าอายุเยอะแล้วทำแอปพลิเคชัน shopgenix ได้ไหมนะคะ วันนี้มาเจอกับแม่ต๋อยนะคะ เดี๋ยวให้แม่ต๋อยแนะนำตัวเองนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อต่อยนะคะ ชื่อจริงชื่อสุวรรณาเดชวาราลิศปีนี้อายุ หกสิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ
หกสิบเอ็ด ปีทุกคน
ปกติแล้วต่อยอยู่บ้านดูแลหลานพิการนะคะ เป็นลูกของพี่สาวที่จากไปด้วยโรคมะเร็งค่ะ เขาพิการสมองไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองใดๆได้เลย ในแต่ละวันต่อยจะมีเวลาไม่เยอะเลยค่ะน้องดาว
ค่ะ แล้วก็คือแบ่งเวลายังไงที่แบบมาทำแอปพลิเคชัน shopgenix อะคะ
ต่อยไม่ได้แบ่งเวลาค่ะ ต่อยจัดเวลาทำค่ะ
ไอ้ยาทุกคนจัดเวลาทำเลยนะคะ
ไอ้ยาไม่ธรรมดาค่ะ
ค่ะเพราะว่าคนเราอ่ะ ถ้าเราอยากได้อ่ะ มันต้องจัดเวลานะคะ เพราะจริงๆเลยอ่ะ ถ้าจะรอให้ว่างอ่ะ แต่ละวันทั้งวันต่อยจะไม่ว่างเลยค่ะ เพราะต่อยดูแลหลานพิการติดเตียง
ไม่ว่างแต่วันนี้สามารถเข้ามาทำแอปพลิเคชัน shopgenix ไปแล้วรับรายได้ไปเท่าไหร่คะ ไม่ว่างนะคะ
หนึ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันกว่าบาทแล้วค่ะ
ไม่ว่างนะทุกคนแต่สามารถแบ่งเวลาจัดเวลาเข้ามาทำแอปพลิเคชัน shopgenix ควบคู่กับการที่เลี้ยงหลานพิการอยู่ที่บ้าน รับไปแล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อายุไม่เกี่ยวค่ะ เวลาไม่มีเราจัดได้ถ้าเราต้องการอยากได้ผลลัพธ์ต้องการอยากจะได้เงินอยากได้ชีวิตที่ดีกว่าเดิมนะคะ วันนี้นะคะอีกเสียงหนึ่งมาการันตีนะคะ แม่ต๋อย หกสิบเอ็ด ปีรับรายได้ไปแล้วทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณแม่ต๋อยนะคะ ที่มาแชร์แบ่งปันกันนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะทำรายได้กับแอปพลิเคชัน
ยินดีค่ะยินดีนะคะ
shopgenix คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือทักมาได้เลยค่ะ